ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพา รถบัสไปคืนเจ้าของครับผม เอารถบัสไปคืนเอาไป แบบว่า เอาเป็นแบบ ต่อรถบัสนี่ครับ เขาก็เสร็จแล้ว เอามีช่างช่วยครับแล้วรถบัสเขาก็ อยู่นั่นละ นี่นะครับรถสไลด์ของรถบัสก็ ถ้าเป็นยังไงมาติดตามดูนะครับ นี่ก็ ของรถบัสผม ก็เมื่อกี้ผมไปปรับเสียงมาก็ เสียงให้มันน้อยๆแบบ 1.5 อันนี้ก็ รถบัสไม่ต้องออกเอง ไม่ต้องออกเองให้มัน เสียเวลา มาจอดที่นี่อีกแล้วผม ไม่เป็นค้าอะไรรถแน่นอนครับ เห็นไหมแต่รถ อันนี้ยังมีฮะ ผมสับสนครับตอนนี้ว่า มันยังไงว่ามันมีรถอะไรต่างๆอะไร คือจะต่อรถบัสหรือจะต่อรถบรรทุกกันแน่ครับว่า ประมาณนี้ครับแล้วก็ อาชีพรับเหมา แล้วก็ต่างจังหวัด รถบัสต่างจังหวัด อยากชนตลอดนะ อันนี้มอดดีครับผม ฮิตกันจน ไม่อยากเลิกฮิต ดูแล้วเอายังไง คนเราถ้าไม่มีมันสมองก็ออกไม่ได้ครับ ติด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 เข้าไป ดัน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  ดันด้วยดันดันดัน เดินหน้าไปก็ ทางโคตรแคบท่านผู้ชม สำหรับอู่ต่อรถบัส ก็ อ้าว ชนกูเสย ก็ไปกันต่อเลยครับ ก็ผมจะไปส่ง มินิบัส มาแล้วครับ เดินทางมาสักไกลก็มาถึงนี่ก็ โมง6 โมง6 โมงเช้า เมื่อวานบอกกี่โมงนะครับ ข้ามผ้าก็ว่า เอารถบัสไปส่งครับ ครับรถบัสไปส่งอยู่ นี่เป็นแบบรถบรรทุก รถบรรทุกก็ อันนี้เป็นลูกค้าเอารถมาส่งลูกค้า เอา ติดได้นี่ มันก็เป็นได้เป็นอีกสอดแถวอะ เอามัน ติดตรงเนี้ยเอา มาถึงสักทีก็ ตอนแรกเวลาจะมันตกเหวก่อน เริ่มช่วง6 โมง ค่อยขับค่อยขับ แรงรถ คนรถบัสนะ โค้งนี้โค้งเยอะ ก็นึกว่าขับรถบนทางด่วน ไม่ใช่ทางด่วนครับมันเป็นทาง ลูกรังผสมลูกรังครับ ส่งรถทัวร์ ครับ ส่งเข้ามา เมืองโก้งโอ้ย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  รีเซ็ตแมปอีก ตอนนี้ค่อยขับแล้วกัน เมื่อกี้ตกเหวเฉย ชีวิตเมียตั้งเยอะ พวกมอดมันก็เบรกไม่ทันกันเลย AI มันยิ่งอ่อนแอกันอยู่ แต่ละคันเนาะ AI รถ AI รถบัส รถ โอ้โหท้ายน่าจะยาวอยู่หรอกดูทรงก็ นะก็ อันนี้ก็ อ้าว ชนหางอีก เนี่ยครับเขาเรียกว่ามรสุมชีวิต ติดกับดักออกไม่ได้ เอาไปต้มอย่างเดียว เพราะมันโดนกักดักครับ ถูกกับดัก ดักมันเลยละ ทางนี้ถ้าใครเล่นไอ้ทางนี้เมื่อกี้อะ ระวังดีๆหน่อยนะครับถ้าคุณไม่อยาก สูญเสียรถของคุณ แล้วอีกอย่างขับทางนี้ก็ห้ามขับเร็วด้วยครับ ขับช้าๆดีกว่า ก็เกือบถึงแล้วครับสำหรับ ครับแม่สำหรับ สำหรับ อะไรฮะ สำหรับแมปนะครับตอนสุดท้ายเลย น้องสุดท้อง นะครับบ้านลูกค้าก็ เอามาให้ลูกค้าซื้อลูกค้าขอ จอดรถก็จอดไว้ครับก็ เนี่ยแก ไปสั่งทำรถอยู่ที่ ธนบุรี นะครับ อู่รถลูก มาส่งที่ บ้านนี้ ดูสิไม่มีรถบัสสักคันเลยมีแต่รถบรรทุก6 ล้อ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกตอนหนึ่งดีกว่า วันนี้มารอบเช้าตู่ครับสำหรับ รถ สี่ล้อของเรา จะขับไป ลงปุ๋ยครับไป หรือไม่ก็ลงแกะแม่ควายครับ ผมว่า กำลังจะไปส่งลูกค้าก็ อันนี้6 โมงกว่าก็ ร้านยังมีไฟอยู่แต่ร้าน ไม่ต้องแปลกใจครับว่าผมทำมอเสริมไม่เป็น ขับไปเรื่อย จน นะครับสุดหมู่บ้านแล้ว จนสุดหมู่บ้านผม สุดหมู่บ้านแล้ว ซื้อว่ากระสอบอะไรก็มาใส่ฮะ ที่ใส่เกียร์ แกะแผลใส่สาก มากตอนนี้ก็ เพิ่งออกตรง โรงงานมาได้ไม่กี่วันเองก็ รับงานไปจนไปทั่วรถก็ ขับไปส่ง ไม่อยู่นี่ครับว่า ส่งดินส่ง ไม่ส่งดินครับอันนี้ผมส่งเป็นแบบ พวกปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ก็น่าจะไกลพอสมควรนะครับสำหรับว่า นะครับ มีงานมีการครับ ก็สไลด์ลงแล้วก็ จะมีซอยบ้านอยู่ ซอยสำนักงานที่พ่อเคยทำ มาดูครับ ศาลเจ้าพ่อครับ ก็ ไปลงแกบมาเมื่อวานอยู่กรุงเทพครับก็ เกือบเข้ากรุงเทพครับเมื่อวานไป ส่งแกบ พวก อะไรเงี้ย ทีนี้ก็มีเป็น จอดผิดครับจอดผิดรถชน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับ รถ Isuzu NPR ครับก็ ใช้หลายเรียงได้หรอกก็ ประมาณนี้แหละครับเราดูรถต่อไปกันเลย อันนี้ก็มาไทย มาทำงานขับรถไถแล้วครับเราเนี่ย รถไถฟอร์ด รถไถฟอร์ดติดแอร์ครับผม รถไถฟอร์ดรถแอร์ คูโบต้ามันหายากครับมัน มันพวกรุ่นเนี่ยก็ ทำนา ดำนาอะไรเงี้ยก็ น่าจะดีกว่ากันอยู่หรอกครับ สำหรับรถไถ หาตัวนี้ได้แล้วไม่ก็ ถูกสตาร์ครับ เฮ้ย แบบนี้หรอ ขอปิดทางจ้า เราจะมาเริ่มไถที่นี่ครับ ใส่ดินแล้ว ใส่ดินครับใส่ดินข้าวมีน้อย ใส่ดิน รถไถครับรถไถ โอ้ยเจ็บ เนี่ยครับประมาณเนี้ยรถไถ ทำเป็นแบบ รถไถแอร์ครับ โอ้โห ป่าก็พอป่าตก ไปสั่น ก็ ทำนาเสร็จแล้วก็กลับบ้านครับผม ของเรื่อง ภารกิจที่น่าสนใจก็ จิตจัน เนี่ยครับก็ เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะครับเพราะ ว่าผมถ่ายดึกไปหน่อย ครับผม ประมาณนี้ครับเขาเป็นแบบ ทางคู่ขนาน ยังสอนเลนอยู่ครับ ยังไม่มีสี่เลน ครับรถไถ ทางชีวาครับ ไถรถไถ กลับบ้านยังไงล่ะ รถไถครับไม่ใช่รถไฟ รถไถกลับบ้านอยู่ ข้ามแม่น้ำซะด้วย เรือจอดหลายคันโอ้ อันนี้มันที่กันรถตกน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่อยๆแก้เอาครับ อะไรเนี่ยมันที่จันมันง่ายไง เนี่ย ทางนี้ไปพัฒนา ไปเจอบ้าน ครับก็ เข้าไปก็ สำหรับคลิปนี้ ก็คงพอแค่นี้ครับขอบคุณครับ อะไรแม่